พรรคประชาธิปัตย์ยังไม่มีข้อสรุปนะคะว่าจะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือไม่ โดยอ้างนะคะว่าเหตุการณ์ยังไม่สงบเพราะมีม็อบเครือข่ายเดียวกันยังชุมนุมต่อต้านการเลือกตั้งอยู่ค่ะ นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ได้นำกลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนออกจากสวนลุมพินีเมื่อช่วงเช้าไปยังเส้นทางสายเศรษฐกิจเพื่อประกาศเจตนารมณ์บริเวณพระบรมรูปทรงม้าก่อนที่จะไปปราศัยที่หน้าลานอนุสาวรีย์พระปกเกล้าอาคารรัฐสภาจากนั้นจึงพากันเคลื่อนขบวนจากลานพระบรมรูปทรงม้าไปยังสวนลุมพินี โดยใช้เส้นทางถนนราชวิถีขาเข้าส่งผลทำให้การจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้รับผลกระทบอย่างหนักแม้ว่าจะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ก็ตามโดยการปราศัยของนายสุเทพพยายามอธิบายถึงการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยซึ่งเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามกับพฤติกรรมของม็อบกบฏกลุ่มนี้ที่ขัดขวางไม่ให้มีการรับสมัครและการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสสที่ผ่านมา โดยมีม็อบคปท.ผสมโรงบุกเข้าไปยังทำเนียบรัฐบาลและขึ้นไปเปลี่ยนธงชาติบนตึกไทยคู่ฟ้า ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ที่ประชุมใหญ่สามัญเป็นวันที่2ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนว่าจะส่งผู้สมัครลงสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่โดยอ้างว่ายังมีการชุมนุมของม็อบนายสุเทพซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการของพรรคที่ไม่ยอมรับการเลือกตั้งเช่นเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์ที่เห็นว่าสถานการณ์ยังไม่สงบค่ะ